เย้เดี๋ยว เฮ้ยเราตายได้ยังไงอะ เฮ้ยออกไปเองนะ น่ะเมื่อศพอยู่ไหนวะ โอ้ย โอ้ลืมลืมเวลาในเกมมันเดินน่ะ เวลาในเกมมันเดินเนี่ยโอ้โหมันไม่ได้หยุดอ่ะอ๋อเฮ้ยเกือบตก นี่น่ะมึง โอ้ยชิบแล้ว ชิบแล้ว อีโอ้ยอาหาร อุ้ยแค่นิดเดียวเอง ไหนวะ ไหน ไหนวะ โอ้ยนำดูไปดูคลิปก่อนนะ แป๊บ อ๋อรู้ละ นี่ไง เห็นไหมว่าใครตัวอะไรฆ่าเรา นี่ไง นี่ผมไปโหลดมอดมอดม็อบแพปอะไรมานั่นแหละ มันของมันจะรวมกันน่ะนะ โอ้ของกระจายเลยอะ สุดๆเลย จะได้เสียพัดลมน้ำ แม่ หิวหิวแล้วเออว่ะเนี่ย อ๋อ อ๋อเนี่ยเนี่ย โอ้ยเนื้อหมูอาหารอย่างเยอะ วี เป็นไง โอ้ยตาย วับ อืม ตัวเล็กด้วย เออนั่นเป็น อี พี สอง ต่อจากอันที่แล้วเลยคือลงปุ๊บเดี๋ยวทำ อี พี นี้ปั๊บเลย ลง อี พี นั้นลง อี พี หนึ่งปุ๊บลง อี พี นี้เลย งงไหม ปรับวู เนี่ยเหรอ เนี่ยวิธีถ้าแบบเออเราไม่มีไฟอะไรใช่ไหมเรามองไม่เห็นข้างล่างคืออะไรไม่เห็นแค่ไม่เห็นนะ ให้เราวางน้ำให้เรามีน้ำอ่ะนะเออเห็นไหมเราจะเห็น เลยว่าข้างหน้าเรามีอะไรบ้าง เห็นไหม ผมเห็นเลยอะว่าแบบ ข้างหน้าผมมีอะไรบ้าง ดู ดูโอ้โหย ทำอย่างอยู่ใต้น้ำเดี๋ยวจริงก็แค่อยู่ในถ้ำไม่โทษ ฮะ อ๋อมีอยู่แล้ว ฮะ อะไรนะ อะไรนะฮะ โอ้โห ถ่านอย่างเยอะอะ ดีดีดีถ่านเยอะก็ดี อยากทำแบบที่เผาอัตโนมัติอะเออ โอ้ยใครเขาใช้วิธีนั้นกัน วิธี ดักแก่ วิธีเก่า หรือวิธีโบราณอย่างนั้นอ่ะ อุ๊บ เอ้า พังเฉย อ๋อไม่มีอะไรละไป โอ้ยตก แหมแบตขึ้นแล้วแบตขึ้นแล้ว ตอนโอ้ย เฮ้ เฮ้ อ๋อ เมื่อกี้เห็นเหล็กตรงเนี้ย เนี่ยเห็นเหมือนเหล็กเลยอ่ะโอ้ อยากลวง มับ อืม วับวับ อุ้ย อ่าหลงถ้ำโอเคเห็นเหล็กแล้วอืม มา วับ วับวับ วับวับ เฮ้ยแล้วกี้ เดี๋ยวมันก็เกิดเออ ฮะ
สองรถพ่วงใหญ่ชนยับแต่คนขับตะโกนลั่นไม่ต้องเข้ามาช่วย เหตุการณ์นี้นะครับบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะย้อนแย้งมากๆเลยนะฮะเมื่อเป็นรถพ่วงสองคันนะครับชนกันอย่างจังเลยนะฮะทำให้รถคันที่ชนเนี่ยสภาพนะครับด้านหน้ายับเลยนะครับคนขับเนี่ยติดในรถออกมาไม่ได้นะฮะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปช่วยครับแต่คนขับเนี่ยกลับตะโกนออกมาว่าไม่ให้เข้าไปช่วยครับนะฮะ เรารู้ว่าทำไม ครับ เกิดอุบัติเหตุรถพ่วงชนรถพ่วงนะครับคนขับติดอยู่ในรถออกมาไม่ได้ครับเร่งตามหากู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือแต่คนขับเนี่ยตะโกนลั่นนะครับไม่ยอมขึ้นมาช่วยนำตัวออกมาพร้อมเสียงบ่นด่าครับสุดท้ายก็ความแตกนะฮะ วันที่สามพฤศจิกายนนะครับพันตำรวจโทสามารถ สารวัตรสอบสวนสภ.พนัสนิคมนะครับรับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วงชนท้ายกับรถบรรทุกพ่วงครับโดยคนขับเนี่ยติดอยู่ภายในซากรถนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสจึงพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยนะครับและก็เจ้าหน้าที่เนี่ยรุดตรวจสอบณที่เกิดเหตุ นะฮะ เมื่อถึงที่เกิดเหตุนะครับพบรถบรรทุกเทรลเลอร์อีโก้นะครับสีขาวภายในรถเนี่ยพบคนขับนะครับ
ว้าว เงียบอ่ะมันเงียบเออมันเงียบจะ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดู
เหลือนะครับ
ดูใกล้ขนาดนั้น
Best of the อะไรนะ
นะครับ
Best เอ็ม แอล จี
ทราบชื่อว่านาย
ปกติตกลงมาต้องเจ็บใช่ไหมเดี๋ยวนะ เอาเอาเอา เอา โอ้จะทำคลิป นี่มันห่วย
โรงพยาบาล
ปักทอช ปัก ปัก ปักแล้วก็ปัก ปักให้หมด ดูนะ Best of เอ็ม แอล จี Best Best เอ็ม แอล จี เป็นไง ไม่เป็นไรว้าว สุดยอด เอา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  เราได้เหล็กเอ้ยเราได้นี่มาจากไหนวะเนี่ย นี่งงนี่งง อยากทำแบบนี้อีกอะแบบ ติงติงติง ติง ติง เอา เฮ้ยคนอื่นเขากำลังสร้างบ้านกันอยู่ อืมอยากมากวนเนี่ย คือความหมายคือแบบ แบบอ่ะทุบ ทุบปุ๊บยังไง น้ำไหล โอ้ แบบอ่าบอกแล้วบอกแล้ว ถ้าอย่างนี้ก็ทำได้นี่หว่า แบบ Epic Water Epic Water อืมเป็นไง ระดับแบบ Epic Water เราน่าจะทำแบบนี้ข้างล่างนะนี่สวยเลยนะถ้าจะทำชั้นล่างอ่ะสวยอ่ะ อนาคตคิดไปไกลมากเลย ไม่มีกล่องเลยด้วยซ้ำ ครับกล่องก่อน โอ้อะไรมานะเอาถังมา เอาบล็อกมา จะปั๊ม cobblestone ไปขุดไปขุดหินก่อน โอเค ได้หินมาเยอะพอละ เดี๋ยวทำเป็นที่ฟาร์มหินเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องไปทำร้ายบ้านตัวเองเอาง่ายๆเนี่ยเออ มาจะสร้างไว้ตรงไหนดี รู้จักบ้านแนวเอียงไหมเป็นไง มันไม่ได้เรียกว่าบ้านหรอก ทำเป็นที่ปั๊มหินเนี่ย เออเราลืมอะไรไป เราสามารถทำที่ปั๊มหินได้แบบง่ายๆเลยนะ ครับ อันนี้ต้องใช้หินต้องใช้หลายอย่าง จะเป็นแถบลอยอย่างเงี้ย เวลามีเสียงอะไรเข้าก็ขอโทษด้วยนะครับ อืม อ่า มีเสียงอะไรเข้านั่นแน่นอน แน่นอน เออว่าแต่เราไม่เคยเจอ เรายังไม่เจอวิลเลจเจอร์เลยนะ มีอาจจะมีเสียงอะไรเข้าด้วยนะครับขอโทษด้วย อ่าไม่แทบไม่ได้พูดเลยด้วยซ้ำมันตั้งใจมาตึง แต่คำว่าตึงมา มันตึงอ่ะ เฮ้ยอะไรมือมันพิลั่นไปเองเหรอครับมือมันพิลั่นไปเอง จริงๆ ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยของเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ เฮ้ยทอง ทอง ว้าว อุ้ยไม้ไม้เพียบเลยนะป่าเนี่ยแหละที่ผมเกิดนั่นแหละอืม โคตรทรมานเลย คือตอนที่มาเล่นเองแบบไม่ได้อ่านคลิปหรอก ว้าว เย้ เอามาให้หมด มันไม่มีของให้มันดีๆหน่อยวะ Feather Failure Fire Protection เอา Fire Protection ออกไป ใครไม่ต้องการ แม่ เอา คือเราตกจากที่สูงไม่เป็นไรเหรอ ไหนขอลองดูหน่อย
เมื่อกี้มีคนถามบอกว่า
เอาแมกมามาหน่อยเราจะเอาไปทำกับดัก
ทำไม
เฮ้ย
เมื่อกี้มีคนถามบอกว่าเห็นด้วยไหมกับที่อุ๊งอิ๊งมาเล่นการเมืองเอ้าทำไม ถ้าอุ๊งอิ๊งมาเล่นคนที่บริหารประเทศคือทักษิณนะ ทักษิณก็เลือกลูกสาวเขาก็เขาบอกว่าลูกสาวเขาอะสั่งเขาเขาเชื่อฟังเขาไม่ทรยศหักหลังเขา
เฮ้ย เฮ้ย หึ
แต่คนที่บริหาร
หึ
เชิญที่ว่าทักษิณไม่มาทำงานแทนเพราะทักษิณเข้าประเทศไม่ได้
อืม
แล้วอุ๊งอิ๊งก็เสียหายตรงไหนเขาเพียบพร้อม เขามีลูกแล้วเขาสวยเขาฉลาดเขารวยเขามีเงิน ดูเขาพูดจาปราศรัยก็รู้แล้วว่าเป็นคนฉลาดนะฮะ แล้วมีความเชื่อมั่นในตัวเอง
เอ้า
ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายเลยมีพร้อมทุกอย่าง เล่นการเมืองต้องมีเงินค่ะไม่มีเงินเล่นไม่ได้ค่ะเพราะมันต้องใช้เงินนะคะ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรถ้าคนชอบทักษิณเขาก็อยากให้อุ๊งอิ๊งเป็นเพราะคนที่บริหารคือทักษิณ
โอ้ยนี่ดีเบอร์มีเลยอ่ะเหรอ หึ ชิปชิปโอ้ย มันต้องอย่างนี้ดิ เฮ้ยแต่มันอยู่ไกลไงความหมายอ่ะเออไม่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 ไปละ แม่ฮะ ต้องไปกินข้าวเนี่ยโอ้ย มันจะทางไหนนะโอ้ยตกน้ำอีก วบ ดอกไม้เพียบเลยไปทำเป็นปุ๋ยได้ นี่แหละสาเหตุที่ทำไมต้องแบบเก็บดอกไม้ทำไมมีดอกทานตะวันเยอะจัง แหน่ มันทำเป็นปุ๋ยได้นะ จะเก็บอะไรไปทำเป็นปุ๋ย อ่าอ่า อืมแหน่เยี่ยม ไว้แล้ว กันเนื้อ ฮะ อุ้ย สุดยอดเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ อะไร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 อยากซ่าเหรอวะไอเด็กนี่มันไอเด็กที่มันซ่าเหรอ ซ่า ซ่า เด็กซ่า อ่ะ ตายไปซะ เด็กซ่า เราว่าน่าจะมีเสียง เอามาปั๊บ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 เก็บเก็บไปแล้วไปแล้วโอ้โห นี่ต้องการกระดูกนี่พอดีอืม เฮ้ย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  เฮ้ยชุดเราดีอะครับชุดดีอะครับอืมชุดดี มาเลย มาเลย มาเลยมาเลยเฮ้ยเฮ้ยมาเลย เฮ้ยใครกลัว ใครมันกลัววะใครจะกลัว โอ้มาวิ่งเข้าใส่อย่างเดียวไม่เคยวิ่งหนีเลยแหละบอกเลย ใครกลัวโอ้ย กระจอก แค่เนี้ยใครจะกลัวใครวิ่งหนี ฮะคุณบอกว่าผมไม่หนีหรอ ไม่วิ่งหนีเขาเรียกว่ากลับมานอนเฉยๆ อาหารก็จะหมดด้วยก็ต้องกลับมาที่เตาอยู่แล้ว
ซื้อนะครับได้ห้าพันนำมาขายได้หมื่นหนึ่ง ครับพี่หาแต่ผมซื้อแต่รถเดิมนะผมชอบสวยๆแบบเนี้ย ผมชอบซื้อแรงแต่ผมซื้อรถสวยเนาะแต่ถ้าไม่สวย
ไม่กินข้าวนะ
ก็ไม่ซื้อ
พี่เกมจะหยิบจานตรงอยู่แล้ว
เนี่ยดูเลยคนเต็มจะไม่จะไลฟ์ถามพี่เนี่ยเนาะ
อืม
สวัสดีครับนะใครนะ พี่เขามาเทิร์นน้องมา
ไปละ จบ EP สอง
เนี่ยครับ
ทำไมกินข้าวหนูนี่
เป็นแจ๊สได้เมียใช้
ไปนะไป